สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านและก็เพื่อนคนไทยทุกท่านผมพิชิตกุลเกียรติเดช ประธานบริษัทเรือ Wonderful Pearl ลำนี้นะครับ ก็ในหนึ่งปีเนี้ย ที่ผ่านมาเนี่ย โลกเราเนี่ยประสบกับภัยธรรมชาตินะคือภัยโรคระบาดโรคระบาดในนี้ก็คือโควิด สิบเก้า นะต่างคนต่างก็ใช่ไหมเอาตัวรอดแทบไม่รอดเพราะว่ามันทำให้โลกใบนี้หยุดนิ่งนะฮะทุกคนเนี่ยต้องลำบาก พอเศรษฐกิจตรงนี้มันจะตกต่ำแม้กระทั่งประเทศไทยเราเองก็ลำบากเรือลำนี้ฮะก็ลำบากแต่ผมรู้จักว่า เอาความลำบากตรงนี้นะมาเป็นโอกาสก็คือเอาวิกฤตมาเป็นโอกาสนั่นแหละครับเพราะตลอดเวลาที่วิ่งมาผมรับต่างชาติเนี่ย พูดง่ายว่าแทบไม่มีเวลาจอดเลยเรือลำนี้เต็มตลอด นะครับเป็นเรือที่สร้างชื่อเสียงไม่มากเสร็จแล้วเนี่ย ในเมื่อคนต่างชาติไม่มาคนไทยก็ต้องถูก กักบริเวณอย่างเงี้ยผมก็เลยเอาเรือลำนี้มาซ่อมแซมมันขึ้นคานตรวจท้องเรือทำท้องเรือให้แข็งแรงนะทำห้องเครื่องให้เครื่องวิ่งแล้วไม่มีเสียใช่ไหม ฆ่าเชื้อทั้งลำทำระบบพรมใหม่ ใส่อากาศที่มีการฆ่าเชื้อในแอร์นะครับคือ renovate ทั้งลำเลยนะครับหมดไปสิบกว่าล้านบาทก็ถือ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเอาวิกฤตอันนี้มาเป็นโอกาส ปัจจุบันนี้เรือลำนี้เสร็จออกมาแล้วผมก็ มีความภาคภูมิใจมากอยากจะเอามาเสนอให้กับเพื่อนคนไทยทุกคนเนี่ยได้มาลองใช้บริการดูเพราะว่าเรือลำนี้มัน Amazing ครับมันชื่อมหัศจรรย์คือไข่มุกแห่งมหัศจรรย์มันมหัศจรรย์ไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชั้นดาดฟ้าที่เราเห็นจะมีน้ำพุเต้นระบำเปลี่ยนสีไปได้จะมีวงดนตรีนะครับวงก็เป็นวงนอกเลยนะครับเป็น show band แล้วก็ยังโต๊ะเก้าอี้ทุกอย่างสแตนเลสหมดไม้มะค่าหมดนะครับ บันไดเลื่อนทีวีจอยักษ์นะครับน้ำพุเปลี่ยนสีประตูทุกบานเป็น automatic นะครับแม้กระทั่งอาหารยังเป็นอาหารทะเลอย่างดีนะครับแล้วเอาราคาของฝรั่งเนี่ยที่ สองพัน เนี่ยมาคิดกับคนไทยในราคาแค่ ไม่ถึง หนึ่งพัน บาท ถ้าท่านมาซื้อช่วงนี้ ผมจะมีตั๋วมงคลให้ก็คือตั๋วตรุษจีนตั๋วสงกรานต์ตั๋ววาเลนไทน์ต่างๆเนี่ยก็คือใช้เป็นตั๋วมงคลสิบสองใบเนี่ย นะ เป็นราคาประหยัดสำหรับคนไทยเท่านั้นแค่หนึ่งเดือนนะครับเพราะงั้นเนี่ยผมอยากจะเชิญชวนท่านคนไทยทุกท่าน นะครับถ้ามีโอกาสก็ ลองมาใช้ดูนะครับท่านจะได้ถูกลงเยอะเลยนะฮะ